คอลัมน์เสียบซึ่งหน้า ผู้กำกับการ ผู้บัญชาการเฮ น่าจะได้ยินเสียงเฮจากเหล่าสีกากีกว่า ห้าพันหกร้อย ตำแหน่ง ระดับผู้กำกับการหรือผกก.ผู้บัญชาการหรือผบช.ทั่วประเทศ หลังจากวงประชุมกตร.ครั้งที่ เก้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวันที่ สามสิบ ตุลาคมที่ผ่านมา ที่มีผบ.ต่ายพลตำรวจเอกกิตติรัตน์ พันธุ์เพ็ชร ผบ.ตร.เป็นประธานแทนนายกอิ๊ง แพทองธารชินวัตร นายกรัฐมนตรี รับรองข้อเสนอของกพคตร.ที่ให้มีการแก้ไขสายงานทั้ง ห้าพันหกร้อย ตำแหน่ง เป็นกลุ่มสายงานบริหารตามที่กพคตร.ได้มีคำวินิจฉัยเกี่ยวกับกรณีที่ตำรวจร้องทุกข์เนื่องจากการจัดตำรวจเข้ากลุ่มสายงานตามมติกตร.ที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และมติกตร.ที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และคำสั่งตร.ที่ สี่สามสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และ ห้าเจ็ดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก เพราะตำรวจหลายรายปฏิบัติหน้าที่อยู่ในกลุ่มสายงานหนึ่ง และตร.ได้ออกคำสั่งดังกล่าวทำให้หลายรายถูกปรับเปลี่ยนไปอยู่อีกกลุ่มสายงานหนึ่งโดยทันที และมีผลย้อนหลังไปถึงตำแหน่งในอดีต โดยไม่คำนึงถึงตำแหน่งหน้าที่และกลุ่มสายงานที่ผู้นั้นปฏิบัติอยู่เดิม ส่งผลกระทบต่อสิทธิ์ไม่สามารถได้รับการแต่งตั้งเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้น หรือสับเปลี่ยนหมุนเวียน เพราะขาดประสบการณ์ดำรงตำแหน่งในกลุ่มสายงานนั้น โดยเฉพาะตำรวจที่ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการ ผู้บัญชาการ และหัวหน้าสถานีตำรวจกว่า ห้าพันหกร้อย ตำแหน่ง ที่ถูกกำหนดให้อยู่ในกลุ่มสายงานต่างๆ แตกต่างกัน ก็จะไปติดล็อกมาตรา แปดสิบสาม วรรคหนึ่ง การเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นในตำแหน่งระดับผู้บัญชาการถึงรองผู้กำกับการในสายงาน กพคตร.เลยปลดล็อกกำหนดอยู่ในกลุ่มสายงานบริหาร เพื่อให้เป็นไปตามระบบคุณธรรม ไม่เลือกปฏิบัติอย่างไม่เป็นธรรม เสนอกตร.แก้ไขมติกตร.ในการประชุมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และมติกตร.ในการประชุมครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก กำหนดให้ตำรวจระดับผู้กำกับการถึงผู้บัญชาการตามพรบตำรวจมาตรา หนึ่งสาม อยู่ในกลุ่มสายงานบริหารเพิ่มอีกหนึ่งกลุ่มสายงาน และให้ตร.แก้ไขหรือยกเลิกคำสั่งตร.ที่ สี่สามสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และ ห้าเจ็ดสามทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยกำหนดให้ตำรวจที่อยู่ในตำแหน่งหรือเคยอยู่ในตำแหน่งในกลุ่มสายงานใดที่กตร.เคยกำหนดไว้เดิมมาก่อนมติกตร.ในการประชุมครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก และครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ใช้บังคับให้ถือว่าผู้นั้นดำรงตำแหน่งหรือเคยดำรงตำแหน่งในกลุ่มสายงานตามมติกตร.ครั้งดังกล่าวมาก่อนวันที่พรบนี้ใช้บังคับ และให้ถือว่าผู้นั้นเคยดำรงตำแหน่งในกลุ่มสายงานที่กตร.เคยกำหนดไว้เดิมนั้นมาก่อนแล้วอีกส่วนหนึ่งด้วย การแต่งตั้งตำรวจในกลุ่มสายงานบริหาร ซึ่งอาจมีคุณสมบัติไม่ครบถ้วนตามคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง เพื่อให้สามารถแต่งตั้งโยกย้ายหรือเลื่อนตำแหน่งสูงขึ้นได้ ให้ใช้คุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่งตามที่กำหนดในมติกตร.ครั้งที่ เจ็ดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลง หก กรกฎาคม สองพันห้า ร้อยหกสิบหก และ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบหก ลง ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยยกเว้นคุณสมบัติเฉพาะสำหรับตำแหน่ง กรณีไม่มีระยะเวลาการดำรงตำแหน่งตามที่กำหนด การปลดล็อกครั้งนี้เลยทำให้การแต่งตั้งสีกากีวาระปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นกันสนุก